สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดป่าเลไลย์ อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคามนะครับ ด้านหลังของผมเนี่ยก็เป็นอาคารสิมเก่าโบราณ ซึ่งทรงคุณค่าทางสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นอีสาน ที่ยังคงรักษาอยู่ แล้วก็สมบูรณ์หลังหนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ความหมายของสิมเนี่ยก็คืออาคารที่สร้างขึ้นเพื่อใช้ประกอบพิธีสังฆกรรมของพระสงฆ์ ซึ่งก็ลักษณะใกล้เคียงกับพระอุโบสถในภาคกลาง สิมในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็ที่เราพบเนี่ยก็จะแบ่งได้สองประเภทหลักๆ ก็คือสิมบกกับสิมน้ำ ซึ่งสิมบกเนี่ยก็จะเป็นอาคารที่ตั้งขึ้นอยู่บนบกนะครับ มีการปักเขตสีมาล้อมรอบเพื่อกำหนดขอบเขตทำสังฆกรรมที่ชัดเจน กับสิมน้ำก็คือจะเป็นอาคารที่ตั้งอยู่บนน้ำนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะของบึงน้ำนะครับ ก็จะใช้ประกอบพิธีกรรมทำสังฆกรรมได้เหมือนกัน แต่ก็เป็นแค่การทำสังฆกรรมแบบชั่วคราวเท่านั้น ทีนี้ในสิมบกเนี่ยก็จะแบ่งอีกสองประเภทย่อย ก็คือสิมโปร่งกับสิมทึบนะครับ สิมโปร่งเนี่ยก็คือเป็นลักษณะของอาคารที่มีการก่อผนังเนี่ยอย่างน้อยสามด้าน ซึ่งปล่อยให้พื้นที่ภายในเนี่ยมีความโปร่งโล่งนะครับ ในขณะที่สิมทึบเนี่ยก็จะเป็นลักษณะอาคารที่ก่อแบบทึบตันมีผนังสี่ด้านล้อมรอบ แล้วก็เปิดทางเข้าด้านหน้าไว้ ซึ่งวัดป่าเลไลย์เป็นลักษณะของรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบสิมทึบ รูปแบบสถาปัตยกรรมของสิมทึบวัดป่าเลไลย์เนี่ยจะประกอบไปด้วยส่วนฐานนะครับ เราจะเห็นว่าส่วนฐานจะมีลักษณะที่ค่อนข้างกว้าง เพื่อรองรับโครงสร้างส่วนหลังคาปีกนกนะครับ ผนังจะเป็นผนังรับน้ำหนัก มีทางเข้าด้านหน้าที่มีการทำประติมากรรมรูปนาคประดับอยู่ เพื่อให้เข้าไปสู่พื้นที่ภายใน ด้านหลังคา หลังคาจะเป็นหลังคาทรงจั่วแบบเรียบง่าย ด้านบนประดับด้วยโง่ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสิมทั่วไปในภาคอีสาน บริเวณโดยรอบผนังทั้งภายในและภายนอกจะมีภาพเขียนที่ชาวอีสานจะเรียกว่าฮูปแต้ม ซึ่งก็มีลักษณะใกล้เคียงกับภาพจิตรกรรมที่ปรากฏอยู่ในภาคกลาง แต่ที่พิเศษกว่าก็คือฮูปแต้มเนี่ยมักจะปรากฏอยู่ในพื้นที่ผนังด้านนอกด้วย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูฮูปแต้มในตัวสิมกันนะครับ ว่าจะมีลักษณะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน จะเห็นว่าเนี่ยคือสีที่ใช้ก็คือสีฟ้า สีเขียว สีน้ำตาล ซึ่งเป็นโทนวรรณะเย็น จะไม่จะไม่สีเข้มมากเหมือนในที่เราเห็นในพระอุโบสถทั่วไป เรื่องราวก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับรามเกียรติ์ในด้านนี้ ก็จะมีเราจะเห็นด้านด้านด้านซ้ายมือก็จะเป็นรูปทรพีทรพา ซึ่งเป็นตำเป็นเรื่องราวรามเกียรติ์ช่วงต้น ก็เป็นการต่อสู้กันระหว่างควายสองตัวนะครับ คือทรพีทรพานะก็จะมีภาพของพระลักษมณ์พระราม ซึ่งประกอบอยู่ในด้านนี้ ฮูปแต้มด้านนี้เป็นด้านที่เขียนเรื่องราวของพระลักษมณ์พระราม จะเห็นว่าพระรามตัวสีเขียว กำลังแผงศรอยู่พระลักษณ์อยู่ข้างๆกำลังรบกับท้าวรามพนาสูร ก็จะเป็นเรื่องราวของการต่อสู้ ด้านล่างนี่จะเป็นวิถีชีวิตของคนอีสาน ก็จะแทรกเติมเข้าไปเพื่อให้ตัวภาพเขียนเนี่ยมีความ เต็มผนัง ด้านนี้เป็นเรื่องพระเวสสันดร เป็นเป็นพุทธชาดก เป็นพระเวสสันดรกำลังเดินออกต่างๆ แล้วจะพบกับมีรูปชูชกด้วย ชูชกก็มีการมาขอ อะไรต่างๆ พระเวสสันดร นี่เขาบอกว่าเป็นภาพพระเวสสันดรเหมือนกัน แต่เป็นตอนแบบพระเวสสันดรประทานของต่างๆให้กับคนที่มาขอ ในส่วนพื้นที่ภายในเนี่ย เนื่องจากว่า สิมเนี่ยเป็นเขตพื้นที่ทำสังฆกรรม ซึ่งก็บางที่เนี่ยก็ยังมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องที่ไม่ให้สตรีเข้าไปข้างในได้ อาจจะเป็นเพราะเนื่องจากพื้นที่ข้างในก็ค่อนข้างแคบด้วยนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะให้แค่ผู้ชายเข้าไปข้างในนะครับ นี่คือพื้นที่ภายในของสิมนะครับ ก็มีขนาดที่ไม่ กว้างขวางมากนัก ด้านหลังเนี่ยเป็นภาพรูปแต้มเกี่ยวกับพุทธประวัติ ก็จะมีเรื่องราวพุทธประวัติต่างๆ การเสด็จของพระมาลัย ซึ่งพระมาลัยเนี่ยก็จะเป็นความเชื่อของชาวอีสาน ก็คือพระที่สามารถเดินทางไปได้ทั้งสามโลกก็คือสวรรค์ โลกมนุษย์ แล้วก็ ที่นรก จะเห็นว่าพระมาลัยก็จะไปโปรดสัตว์ตามสามโลกต่างๆ ด้านหลังเป็นภาพพระ ช้างเอราวัณ แล้วก็เป็นตอนที่ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ก็จะพบว่าจะมีพระแม่ธรณีบีบมวยผม ซึ่งก็จะแตกต่างกับตำแหน่งของการวางจิตรกรรมในพระอุโบสถของภาคกลาง พูดแล้ว สิมวัดป่าเลไลเนี่ยถือเป็น สิมพื้นถิ่นที่มีความสำคัญแห่งหนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่ทรงคุณค่าเนื่องจากว่ามีภาพเขียนฮูปแต้ม ที่ยังคงสมบูรณ์ปรากฏอยู่ทั้งภายในและภายนอก ดังนั้นเนี่ยผู้ที่สนใจทำประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมพื้นถิ่นหรือแม้กระทั่งงานช่างของอีสานโบราณเนี่ยไม่ควรพลาดที่จะมาที่นี่โดยเด็ดขาดเลย ฝากกดติดตามช่อง Phum Kao bin Studio แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ